ท่านประธานที่เคารพ <coughs> กับผมนายแพทย์เจตศิระธารานนท์ สมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการ ผมใคร่จะขอโอกาสนี้ชี้แจงในภาพรวมของทั้ง คุณหมออำพลแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีปัจชัยที่ได้อภิปรายในลักษณะ เชิงตั้งข้อสังเกตนะครับ ความจริงเนี่ยคณะกรรมาธิการและคณะอนุเนี่ย เราอยากให้ทางสมาชิกมีส่วนร่วมเยอะๆนะครับยิ่งถามหรือยิ่งอภิปรายในประเด็นต่างๆหลากหลายเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อการทำงานของคณะกรรมาธิการ เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็ก เรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องของคณะกรรมาธิการสาธารณสุขคณะเดียว หรือไม่ใช่เรื่องของคณะกรรมาธิการสาธารณสุขกับคณะกรรมาธิการพัฒนาสังคมเท่านั้น แต่มันเรื่องมันเป็นวาระแห่งชาติแล้วมันเหนือกว่านั้นอีกเพราะว่าวาระแห่งชาติมันอาจจะเป็นปีเดียวแต่นี่มันจะเป็นตลอดไปในอนาคต เพราะฉะนั้น ในความคิดของคณะกรรมาธิการแล้วเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก แล้วก็มีความสำคัญอย่างมาก ถ้าหากว่าเราสามารถส่งข้อเสนอที่สมบูรณ์ นะครับแน่นอนครับมันคงไม่มีอะไรที่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าสมบูรณ์เท่าที่มากที่สุดเท่าที่เราจะส่งให้กับฝ่ายบริหารหรือครม.ได้เนี่ย ก็เป็นสิ่งที่คณะกรรมาธิการต้องการ ท่านประธานครับโครงสร้าง ของกระทรวงทบวงกรม ของบ้านเราของประเทศไทย <coughs> มันมีปัญหา มันตามไม่ทันการเปลี่ยนแปลงของโลก เรามีกระทรวง สาธารณสุข เรามีกระทรวงพัฒนาสังคม นะครับ แยกแยกส่วนกัน เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาพูดถึงแต่ว่าประเทศอื่นๆ เอาเป็นว่าประเทศที่เขามีปัญหาสังคมสูงวัยก่อนเรา ประเทศญี่ปุ่น เขาไม่ได้มีเขาเขาไม่ได้มีกระทรวง ที่แยกออกจากการลักษณะนี้ เมื่อสองวันที่แล้ว มีผู้ที่ผมคุ้นเคยท่านหนึ่ง เป็นสมาชิก เหมือนกับวุฒิสภา councilor ของ ประเทศญี่ปุ่น ผมทำงานร่วมกับท่านมาสิบสองปี ในฐานะประธานและคณะ Secretary General เมื่อสองวันก่อนท่านได้รับแต่งตั้งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขของญี่ปุ่นเนี่ย มันไม่ได้มีแค่งานสาธารณสุข มันมีกระทรวงสาธารณสุข Labor and Welfare คือรวมแรงงาน แล้วก็รวม สวัสดิการสังคม เพราะฉะนั้นมันเป็นการปรับ กระทรวงหรือโครงสร้างให้มันสอดคล้องกับบริบทที่เปลี่ยนไป คณะกรรมการสาธารณสุขเนี่ยเคยไป ดูงานที่หลายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม นะครับหรือ แม้กระทั่งลาวที่เป็นเพื่อนบ้าน พอดีเขามีสภาเดียว เราก็เลยเปรียบเทียบยากแต่ว่าโครงสร้างของกระทรวงของเขาเนี่ย มันมีเท่ากับกรรมาธิการเรานี้เจ็ดกระทรวง เจ็ดคณะกรรมาธิการ บวกกับอีกสองงาน เพราะนั้นจะเห็นว่าในโครงสร้างของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ย มันมีการเปลี่ยนบริบทไปนะครับให้สอดคล้องกับสถานการณ์ ทีนี้ย้อนกลับมาเรื่องของงาน ทางด้านสาธารณสุขหรือสุขภาพ กับพัฒนาสังคม ในรายงานฉบับนี้เป็นระบบบริการสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ เพื่อรองรับสังคมสูงวัย มันเป็นระบบบริการสุขภาพซึ่งมันเป็นงานของ สาธารณสุข คำว่าสุขภาพเนี่ยมันกว้างกว่าคำว่าสาธารณสุข เพราะว่ามันมีคำว่าจิตวิญญาณรวมอยู่ในนั้น นะครับเป็นที่ทราบโดยทั่วไป ก็จะเน้นว่าไอ้นี่เรากำลังทำศึกษารายงานเกี่ยวกับ สังคมสูงวัยแต่เราเน้นเรื่องของสุขภาพ แน่นอนครับมันมี gray zone มันมี gray zone ระหว่าง ผู้สูงวัย ที่สุขภาพดี กับผู้สูงวัยที่มีปัญหาสุขภาพ แต่ว่า บางครั้งเหมือนกับว่าผู้สูงวัยมีสุขภาพดีแต่ความจริงไม่ดีหรอกครับ เขาก็มีโรค เอ็น ซี ดี อยู่ในตัวเขาเอง อันนั้นก็เป็นที่มาที่ไปที่ทำให้ไอการทำงานมันจะมี overlap มีเหลื่อมกัน นะครับแต่ว่าต้องดูที่ คอหรือแกนหลักของงาน งานของเราเน้นไปที่ บริการสุขภาพ นะครับ แต่ว่า พัฒนาสังคมเขาจะเน้นผู้สูงวัยที่สุขภาพดี เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เป็นที่มาที่ไปของว่าถ้าเราจะทำ Home Health Care หรือศูนย์ดูแลผู้สูงอายุถ้าหากว่าพัฒนาสังคมจะทำมันก็ต้องทำในบริบทที่เป็นผู้สูงวัยที่สุขภาพดี นะครับแต่ว่าสาธารณสุขทำผู้สูงวัยที่สุขภาพไม่ดี นะครับมีปัญหาเรื่องสุขภาพ เนี่ยเป็นเป็นหลักๆใน บริบทที่มาที่ไปของงานของคณะกรรมาธิการ แต่ถึงอย่างไรก็ตามผมขอขอบคุณทางคุณหมออำพลนะครับแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีปัจชัย ในในส่วนที่ท่านได้เสนอแนะ คุณหมออำพลเสนอไว้เยอะนะครับแล้วก็ทาง คณะอนุก็จะเก็บทุกเม็ดที่ท่านเสนอมาแล้วก็นำไปประกอบกับรายงานฉบับนี้ แล้วก็ท่านเสนอมาประเด็นหนึ่งที่สอดคล้องที่ผมจะตอบท่านพลตำรวจตรีประชัยก็คือเรื่องของ การดูแล นะครับประชากร ตั้งแต่ก่อนเกิดท่านคุณหมออำพลพูดเองนะฮะตั้งแต่ก่อนเกิดแล้วเกิดแล้วจนถึงเป็นเด็กแล้วก็วัยหนุ่มแล้วก็วัยชราเพราะนั้นถ้าเราจะดูแลสุขภาพผู้สูงวัย นะครับ เราก็ต้องดูแลโดยใช้หลัก การของสปช.ในอดีตก็คือ Health in all policy แล้วก็คำว่า Health เนี่ยเริ่มตั้งแต่การตั้งครรภ์ มันก็ต้องเลือกว่าจะตั้งครรภ์อย่างไร ป้องกันไม่ให้มีการ ตั้งครรภ์ในท้องที่ไม่พร้อม ป้องกันการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น ต่างๆเหล่านี้คือเราเริ่มตั้งแต่บริบทของการตั้งครรภ์ จนคลอดคลอดออกมาคลอดอย่างไรนะครับจะดูแลสุขภาพอย่างไรพอโตขึ้นเป็นเด็กก็ต้องมี Well Baby Clinic แล้วต่อไปก็ต้องให้ความรู้จนเขาเติบโตเป็นผู้ใหญ่ซึ่งการที่เราจะดู ผู้สูงอายุให้มีสุขภาพดีมันต้องดูทั้งหมด ตั้งแต่แรกนะครับก็ต้องขอบคุณถึงอย่างไรก็ต้องขอบคุณทางท่านปัจชัยที่ได้ นำเสนอในเรื่องของกีฬาผู้สูงอายุซึ่งเราเห็นว่ามันก็เป็นส่วนที่สำคัญคือทุกส่วนมันมีความสำคัญทั้งนั้นแหละครับนี่ผมขอเกริ่นแต่เบื้องต้นในเรื่องของโครงสร้างนะครับ ก่อนแล้วก็สำหรับประเด็นอื่นๆเดี๋ยวผมให้ท่านประธานอนุแล้วรวมถึงทางคณะอนุเป็นผู้ตอบอีกทีหนึ่งครับขอบคุณครับ